ขับรถ
สวัสดีครับ
ที่รับของพระคุณเจ้า
พอดีมางานทอดผ้าป่าที่วัดครับ
รับประทานอาหารได้เลยโยมเครื่องปรุงอาหารได้เลย
บังเอิญมา พาน้องๆมาหาอะไรกินที่นี่หน่อย
มีหลายอย่างหลายขนาดหลายกระบวนการตอนนี้ของกำลังเข้ามา
ผู้คนเยอะเลยครับเพียบเลย
จะรับประทานบอกไม่บอกฟัง
ผู้คนเยอะเลยครับ พอแล้ว
นะครับ แล้วงานบุญที่ประกาศไปทางวัดห้วยบัว
ไอติมหนึ่งถ้วยครับ
มารวดี
มีใครสนใจจะกินมาไหมครับ
วันที่สิบแปด
นี่บูธอยู่นี่ครับบูธไอติม
วัด
ด้วยครับ
ข้าวสารทรเลขวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
อันนี้มีฝรั่งด้วย
วัด ดอยพระธาตุหรือวัดแม่กุฎราชวันที่เจ็ด
เอาฝรั่งไปกินสักถุงหนึ่งเดี๋ยวขอไปรับแจกฝรั่งหน่อย
พฤศจิกายนและวัด วัดมหาบุญธรรม วันที่สิบแปด
อยากกินฝรั่งครับก็ไปเอาฝรั่ง
วัดไทยวัฒนาราม วันที่สิบหก ก็ตาม
สวัสดีครับขอหนึ่งถุงนะครับ
ของของโยม
อ่าครับผมขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
อ่าไปรับแจกฝรั่งมาหนึ่งถุงครับ
วัดวัดละเอียดเลย
พอดีมีงานกฐินครับเขา เขาเรียกว่าแจกของกินแล้วก็มีคนมาทอดกฐินเต็มเลยครับนู่น
นะครับเงินเขาก็แล้วแต่ญาติโยมจะทำบุญตอนนี้มีเวลาอีกแค่ประมาณยี่สิบวัน ตอนมกราคมจะให้มีงานทอดกฐินนะครับชาวอัธยาศัย
ครับผม ผู้คนเต็มเลยครับ
โยม
มาทอดกฐินมางานกฐินแล้วก็มารับแจกของด้วยครับ
ท่านเจ้าภาพ โยมที่วรบุญใครยังไม่ได้วางวัตถุมงคลมาที่เจ้าที่เจ้าวางเลย อาตมาจะวางในเรื่องนี้ถือว่าจบ ท่านใดยังไม่ได้รับวัตถุมงคลไม่ยอมมา มามามา
เฮ้ยกินชาเย็นไหมพี่
ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพท่านใดที่มาร่วมงานบุญงานกุศล แจกพระวอ แจกพระ
ไอศครีมอร่อย
มาร่วมกันมารับแล้วก็ออกไปโยม
อืมอะไรเนี่ย
อาตมาขออนุญาตวางไม้ฉันพระทหารก่อน
ฝรั่งมาดู เอาฝรั่งมาดู คนเยอะเลย คนเยอะเลยครับ อร่อย ออกพรรษาแล้วทำบุญกันเยอะๆนะครับ จะได้มีความสุขกับการใช้ชีวิต อย่าทำงานกันเพลินนะครับทำบุญออกกำลังกายไปเที่ยวกันบ้างนะครับ ครับผม อ่าจะจบคลิปแล้วนะครับฝากกันแล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ